รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงลัดเลาะรอบบ้าน
ห้าสี่สามสอง action
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวหยุดก่อน
ดีดีดี
อะไร
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
อะไรฮะ
กำลังมันเลยพี่
คุณนี่เปิ้ลนาครป่ะฮะ
อะไร
เปิ้ลนาครสิครับคุณ
มาทำไม
เออมาทำไม
คุณคุณมาทำอะไร
ฮะ
คุณมาทำอะไร
คุณหนุ่มกรรชัยป่ะครับ
ผมกรรชัย
คุณมาทำอะไร
แล้วนี่พวกคุณมาทำอะไรคุณนี่แหละมาทำอะไร
พวกเรามาตีท้ายครัวค่ะ
เออ
ของเรากำลังถ่าย เอ็ม วี อยู่
เอ็ม วี อะไร
เอ็ม วี ผู้สาวขาเฟี้ยว
นี่เพลงอะไรเพลง
ผู้สาวขาเลาะ
ผู้สาวขาเลาะ
คุณมาทำไม
คุณมาทำไม
กลับไป
นั่นไง
ไป
เมียอยู่ไหนลูก
ไป
นั่นไง
อยู่ไหนลูกสี่คนใช่ไหม
กลับไปเลี้ยงลูก
แล้วคุณแต่คุณตีท้ายครัวคุณไม่เกี่ยวเลยนะ
เอ้า
เกี่ยว
คุณมา
เกี่ยว
สิ
ยุ่งอะไรกับเขา
สิ
นะไหนเนี่ย
ฮะกำลังทำงานอะไรฮะ
ตากล้องที่ไหนตากล้องมาจากไหนเนี่ย
มาจากไหน
ตีท้ายครัว
ตีท้ายครัว
นั่นไงเห็นไหม
แล้วคุณมาอะไร
เออแล้วผม
ไหนตากล้องคุณอยู่ไหน
อ้าวแล้วผมเอามาทำไม
ไหนตากล้องคุณ
มาทำไม
ฮะ
เอากล้องพี่อยู่ไหนกล้องพี่
คุณมาทำไม
เออมาทำอะไรที่
อยู่ไหนกล้องพี่อยู่ไหน
ฮะ
กล้องคุณอยู่ไหน
ตากล้องเหรอกล้องผมเหรอ
ไหน
นี่ไงใช้มือถือไง
อุ้ย
ฮะถ่ายไหม
พี่พี่เดี๋ยวก่อน
ไม่ได้เลย
พี่ประสบอุบัติเหตุจนสมองกระทบกระเทือนหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าอุบัติเหตุบ่อยไป
ฮะ
เดี๋ยวลำไยยืนตากแดดลำไยจะ
ไหม
เอางี้
เริ่มเหี่ยวแล้วครับ
เดี๋ยวให้ให้พี่เขาไปกำกับเพลงผู้สาวขาเฟี้ยว
ครับ
เอางี้
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเข้าใจก่อน
ไม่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 
อ่ะ
ต้องเข้าใจก็ต้องเข้าใจก่อนว่าผมเนี่ยทำผู้สาวเพลงผู้สาวขาเฟี้ยว
อ่า
แต่ผู้สาวขาเลาะเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนทำ
งั้นไม่เป็นไร
ทางค่ายไหเรคคอร์ดเขาไหทองคำเป็นคนทำ
ไหทองคำ
เอาอย่างนี้คือตอนนี้ขาเลาะเนี่ยเขาออกมานานแล้วแต่ไม่มี music งั้นเดี๋ยวพวกผมอนุญาตไม่มี
อ๋อเขาไม่มี เอ็ม วี
อนุญาตเหรอ
เดี๋ยวขนาด
อนุญาต
ถามเขาไหม
ไม่มี เอ็ม วี ยังสามร้อยล้านวิว
สามร้อยล้านวิวผมอนุญาตให้คุณทำ
ใช้ใช้คำว่าอนุเคราะห์
อนุเคราะห์ให้คุณทำ
โอ้โห
ไม่มีงานใช่ไหมตอนนี้ไม่มีงานใช่ไหม
โอ้โหเกือบจะกราบเลยฮะ
งานดูมีพระคุณไหมพี่
คุณไม่มีงานใช่ไหม
ครับไม่มีครับผม
ไม่มีงั้นเดี๋ยวผมให้ทำ
ครับ เอ๊ะทำไมคุณมารู้เรื่องส่วนตัวผมลึกขนาดนั้นนะ
สงสงสารต้องเลี้ยงลูกนะ
นี่เอาอย่างนี้เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะกำกับ เอ็ม วี กันต่อสวัสดีท่านผู้ชมก่อนไหมฮะตั้งนานแล้ว
เออสวัสดีก่อน
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเปิ้ลคุณสวัสดีด้วยเพราะอยู่ดีคุณมาได้ไงแต่เบรกแรกแล้วก็น้องลำไยไหทองคำสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
คือวันนี้แขกรับเชิญของเราจริงๆก็คือคุณลำไยไห
ห้า
ค่ะ
ทองคำแต่พี่เปิ้ลเนี่ย
มาทำไม
คนนี้แหละเป็นคนที่ทำให้ผมบ้านแตกครับ
เฮ้ย
ฮะ
จริงป่ะทำไมถึงบ้านแตกฮะ
จริง คุณหนุ่มคุณรู้ดี
ทำไมอ่ะ
คุณยังมาแอบขอเบอร์ลำไยผมอยู่เลย
ทำไมอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
ลำไยอายุเท่าไหร่นะลูก
มันเป็นคน
เกลียด
อายุสิบแปดค่ะปีนี้สิบเก้า
สิบแปดพี่หนุ่ม พี่หนุ่มอายุไม่ได้ต่างจากหนูเลยแค่สามสิบปีหรือสองรอบอะลูกสองถึงสามรอบ
พี่เปิ้ลนะ
ฮะ
ก็สี่รอบไง
เออไม่แต่นี้เรายังงงว่าพี่เปิ้ลนาครแล้วผู้สาวขาเฟี้ยวคืออะไรเรารู้จักแต่ผู้สาวขาเลาะ
อ่าฮะ
มันมันคือยังไง
ไปทำอะไรกับเขา
คืออย่างนี้ ผู้สาวขาเลาะเนี่ยยอดสามร้อยล้านวิว
อืม
ผู้สาวขาเฟี้ยวเนี่ยวันละล้านวิว
อ่า
เปิดตัวออกมาสองอาทิตย์ตอนนี้ไปสิบสี่ สิบห้าล้านวิวป่านนี้เนี่ยยี่สิบล้านวิวแล้วมั้ง
อ๋อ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 อืม
ใช่ฮะใช่มาแรงมาแรงเพราะตัวน้องเขาแล้วก็ค่ายไหทองคำเรคคอร์ดมากกว่า
ครับผมเลยต้องมีเฟี้ยว
ฮะ
คือ
อยู่ข้างหน้า
คือมาอิงกระแสเขาว่า
โปรโมท ฮะใช่ใช่ครับมาเกาะครับ
โอเคโอเค
ใครดังผมก็เกาะหมดนะครับใช่ฮะ
เอางี้ให้เขากำกับหัวร้อนแล้วเราเข้าไปคุยข้าง
ให้เขากำกับเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกัน
เอาไหม
ใน
เดี๋ยวขอเข้าไปดูในบ้านหนูด้วย
เออร้อน
อันนั้นคุณก็กลับไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมก็ญาติเข้าไปรอข้างใน
ถ้าอย่างนั้น ให้อาจารย์เปิ้ลกำกับไปก่อน
อ่ะ
เออ
เดี๋ยวคุณเปิ้ลอยู่ด้วยนะเอาน้องเข้าไปข้างในนะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเขาข้างในนะฮะ
เออ
เออ
เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปรื้อคนในบ้านก่อนเนาะเดี๋ยวกลับมากับตีท้ายครัวฮะ
ปิดเบรกด้วยเพลงผู้สาวขาเฟี้ยว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้น้องเฟี้ยวนะคะ ฟิตฟิตเลยเชียวเฟี้ยวเงาะไม่ละแซ่บแบบนี้สเปคอายหรือปะ ถ้าพอได้ขึ้นชายมาเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้น้องเฟี้ยวนะคะ ลดแล้วลีลาน้องมาเต็มนะจะบิดพาเที่ยวหากอายเลี้ยวมาผู้สาวขาเฟี้ยวขออายวันเดียวก็พอ
อ่าแล้วคุณแคนดี้เขาบอกว่าคุณเรื่องอะไรคุณพอจะรู้ไหม
พอเราเริ่มร้องเพลงกลางคืนแน่นอนมีการแต่งตัวอะไรที่แบบ
โปโปเนาะ
เราก็แบบ ไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบว่าออกมาก่อน ออกเลยค่ะ
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวทุกเทปแน่นอนกดไลค์กดไลค์กดไลค์